แม่เปิดใจโชว์เกรดนิยมลูก ชาวเน็ตลั่นถามแม่ไม่เสียใจเลยเหรอ ต้องบอกเลยว่าจากกรณีสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบอดีตผบ.หมู่ปสภ.นาวางได้ก่อเหตุในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกห้า ตามที่พวกเราเห็นตามข่าวได้มีทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางดอกไม้ศรีชัยอายุ หกสิบสาม ปี แม่ของสิบตำรวจเอกปัญญาเล่าว่าเมื่อเช้าวันนี้ตัวเองเพิ่งพาลูกชายเดินทางไปที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูโดยตัวเองสังเกตว่าลูกชายน่าจะมีการเล่นยาไปด้วย เพราะว่าเขามีสีหน้าค่อนข้างเครียด พูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง เมื่อคืนนี้ลูกชายเพิ่งทะเลาะกับภรรยาของเขา แต่ตัวเองไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เพราะปกติก็จะทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ตัวเองเพิ่งมาทราบข่าวว่าลูกชายไปสร้างเรื่องเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ โดยลูกก็ไม่ได้เข้ามาพูดคุย หรือมาหาตัวเองหลังเกิดเหตุแต่อย่างใด แม่ของผู้ก่อเหตุพูดให้ทีมข่าวฟังว่าเมื่อเช้าวันนี้ตอนอยู่ที่ศาล ลูกชายพูดแปลกๆกับตัวเองว่า แม่ขอโทษ ป่านนี้ผมยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณของแม่เลยซึ่งตัวเองก็รู้สึกแปลกใจเพราะปกติลูกชายจะไม่เคยคุยอย่างนี้กับตัวเอง เหตุที่เกิดขึ้นตัวเองขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่ลูกชายตัวเองไปก่อเหตุ และอยากให้อโหสิกรรมให้กับลูกชายตัวเองด้วยถือว่าเป็นกรรมเป็นเวรมาแต่ชาติปางก่อน ตัวเองเพิ่งรู้มาไม่นานว่าลูกชายมีเรื่องของยาและคิดว่าเป็นเรื่องของยานี่แหละที่ทำให้ลูกชายกลายเป็นแบบนี้ ลูกชายตัวเองเป็นใจใหญ่เป็นคนที่สงสารคนจริงๆแล้วลูกชายตัวเองเรียนจบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมอันดับสองคณะนิติศาสตร์เขาเป็นคนเรียนเก่งวันนี้ตัวเองก็เอาใบเกียรตินิยมฉบับนี้ไปให้ศาลดูเพื่อให้พิจารณาลดโทษลูกชายด้วย เรียกได้ว่าจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวทำให้สังคมไม่พอใจคุณแม่เป็นอย่างมาก และมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าไล่ออกจากหมู่บ้านไป ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ